สวัสดีค่ะ สวัสดี เย็นวันจันทร์นะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ หรือว่าไลฟ์นี้ก็ส่งความสดชื่นนะคะ ไปให้ทุกคนเลยเนาะ เรากำลังจะไปเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้นะคะ เย็นวันจันทร์นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตก ตกแล้ว <laughs> ไม่ใช่กำลังจะตก ตกแล้วค่ะ ตกแล้วเนาะ อากาศเย็นมากเลยนะคะที่นี่ วันนี้นะคะ วันนี้ มาดูท้องฟ้ากันค่ะ ท้องฟ้าสวยๆ เอาความสดชื่นนะคะ ฝากให้ทุกท่านเลยเนาะ ฝากให้ทุกคนเลยนะคะ ที่ได้ดูไลฟ์นี้เนาะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ กับเย็นวันจันทร์นะคะ ตอนนี้กำลังจะมืด <laughs> กำลังจะมืดนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ เอาน้องบี้ สวัสดีครับ น้องบี้ น้องบิว สวัสดีครับ เลิฟๆนะคะ พี่กำลังจะไปเดินออกกำลังกาย พี่ก็เลยถ่ายพระอาทิตย์ค่ำแล้ว <laughs> ค่ำแล้วครับ พี่ก็เลยถ่ายพระอาทิตย์กำลังจะตก กำลังจะไปเดินที่ชายหาด สวัสดีครับพี่มารีน้องบี้เนาะ สวัสดีครับ น้องบี้ น้องบิว ทำงานไหมเอ่ยวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์หรอก บรรยากาศสวยดีก็เลยถ่าย จะไปแล้วล่ะ ค่ำแล้วกำลังจะมืด อีกสักพักก็จะมืดละ ฮ่าฮ่าผมนอนตื่น อ๋อ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมนอนตื่นพอดี ดีแล้ว ดีแล้ว บ้านเราก็คงจะกี่โมง ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองไหมอะ กำลังจะบ่ายสามเนาะ น่าจะประมาณนั้น ฮัลโหล <laughs> กะดึก พี่ก็มาถ่าย นี่แหละ เดินออกกำลังกายก็ ถ่ายไปเดินไปถ่ายไป นิดหน่อย เย็นมากตอนนี้ อากาศเย็นมากเลยน้องบี้คิดฮอดบ้านได้นี่ คิดอยากกินแกงหน่อไม้กำลังนึกถึงน้องบี้อยู่นะเนี่ยเพลงอะไรนะใส่ใจได้แค่มองอะไรนะเพราะอยู่เพราะอยู่ เพิ่ง get ว่าน้องบี้พูดถึงอะไร เลยไปฟังก็โอ้เข้าใจ อยากกินแกงหน่อไม้บ้านเฮาอยู่ หนาวหนาว เย็นเย็น คนเขาก็มานั่งนะ ก็มานั่งแบบ ดูพระอาทิตย์เนาะ พี่ก็กำลังจะเดินไปที่ชายหาดแล้วล่ะ ฝนตกครับทางนี้โอ้ บ้านเราฝนตกเนาะ บิวอ๋อน้องบิว love love ค่ะสวัสดีค่ะน้องบิวสวัสดีค่ะพี่มาลี น้องบิวน้องบี้ขอบคุณนะคะอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยทำไมมีสอง อยู่ด้วยกันหรือเปล่าทำไมมีสองเครื่องทักมา ขอบคุณนะคะน้องบิวน้องบี้ love love นะคะดูแลสุขภาพด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วล่ะอีก3 นาทีอีก3 นาที เริ่มเย็นเริ่มเย็นต้องรีบเดินไม่งั้นมันจะไม่เห็นทางเดินกลับบ้าน มันมืดมากเลยอะ My to be Channel บิวก็มาสวัสดีค่ะเนาะ น้องบิวน่ารักพี่เพิ่งฟังเพลง วานเกยตื้นน้องบิวมานะน่ารักมากเลยชอบชอบชอบ ร้องเพราะมากเลยแฟนคลับนะเนี่ยแฟนคลับ สบายดีนะคะพี่มาลิสบายดีจ้าขอบคุณมากๆเลย สบายมากแต่ก็ คิดฮอดบ้านอยู่ อยากไปกิน แกงหน่อไม้ไป โอ้ยบรรยากาศบ้านเราอะเนาะไม่ได้กลับบ้านนานมากจะปีกว่าละ ขอบคุณเด้อสองคนน่ารักจังจะขึ้นคอนเสิร์ตอีกวันไหนเนาะพี่จะไปเฝ้าหน้าเวที <laughs> พี่ชอบ ฟังเพลงชอบฟัง เพลง ก็จะหัวเราะเฮา มืดแล้วเห็นไหมพอพระอาทิตย์มาเด้อมาเด้อมาใส่หมอง มาเด้อมาเด้อมาใส่หมองกินแกงหน่อไม้เนาะน้องบี้แมนอยู่ดอก สิพาไปกินแกงหน่อไม้ใส่ใจได้แค่มองใช่ไหมใส่มองได้ทั้งป่า ที่นี่ไวกว่าเมืองไทยอยู่4 ชั่วโมงค่ะขอบคุณนะคะ น้องบี้นะคะ My to be Channel ก็ทักทายไอทิดหวยด้วยเนาะ <laughs> ใช่ใช่ใช่น้องบี้หุ่นน้องบี้น้องบี้ขอบคุณมากๆนะคะ love love เนาะ love love ทั้งน้องบี้น้องบิวนะคะดูแลตัวเองเด้อดูแลสุขภาพไปนอนต่อจะได้มีพลังเยอะๆไปทำงาน ไป แล้วเด้อ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ love love ค่ะ น้องบีน้องบิว คุณทิศหวย ขอบคุณนะคะ ดูแลตัวเองเด้อ รักษาสุขภาพ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ น้องบิว love love นะคะ เจอกันที่คอนเสิร์ตน้องบิวเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย